หลับหลับตื่นตื่น
นอนเครื่องหลับเครื่องตื่น
ครับผม
เทวดามาบอก
ครับ
กระซิบว่าเจ็ดหาหนึ่งเลยจังซี่บ่
ครับผมอันนี้ฝันครั้งแรกเลย
อืม
ไม่เคยฝันเลย
ไม่เคยฝัน
ครับผม
อืม
สงสัยเขาจะมาให้โชค
สงสัยอาจารย์โชค
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
นาน
อาจารย์โชค
กันกับอาจารย์โชค
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์โชคทุกวันไปอยู่ไหนไปทำอะไรทุกวันเนี่ย
ทุกวันนี้ถอนของรักษาคน
ถอนของ
ครับผมไล่ผี
ไล่ผีพวกผีปีศาจผู้ใดถือของเขา
อยู่ที่สำนัก
อยู่ที่สำนักอาจารย์
ลงณนาทองลงสาริกา สักยันต์ ดูดวง แต่ว่าฝันแล้ว
งวดนี้ฝันแล้ว
ครับผม
อ๋อ
อาจารย์โชคมีความฝัน
ครับผม
อาจารย์โชคเราความฝันเลยบอกให้มีเนาะ
อ่า
เล่าความฝันไปเลยอาจารย์โชค
ฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่าตอนตีห้า
อืม
เทวดาเขาเหาะเหินเดินอากาศเขามาบอก
อืม
บอกเขาว่าอย่างนี้ เขาบอกเป็นตัวเลขเลย
โอ้
แล้วตอนนี้กลืนหลับกลืนตื่นอ่ะ
อ๋อแบบนอนกึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับผม
เหมือนมีเทวดาลอยมาบอก
ครับผม
อ๋อ เทวดาเป็นรูปร่างยังไงล่ะอาจารย์โชค
เป็นรูปแบบเหมือนคนจริงๆเลย
เหมือนคนมันมีอะไรชดามีอะไรไหม
ครับผมมีครับผม
มี
ครับ
เขามาบอกยังไงอาจารย์โชค
เพราะว่าเจ็ดห้าหนึ่ง
มาเจ็ดห้าหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดห้าหนึ่งสามตัวเลย
ครับผม
เขามายังไงกระซิบบอกหรือว่ามาตะโกนบอกหรือว่ามายังไง
กระซิบบอกข้างหู
มากระซิบบอกข้างหู
ครับผม
นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น
ครับผมตอนตีห้า
โอ้วอละขนลุก ตีห้า
ฝันตอนตีห้า
ตอนนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นเทวดามาบอก
ครับผม
อ๋อ
กระซิบบอกเลย
มากระซิบบอก
ครับผม
อะไรนะอาจารย์โชคอะไรนะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ไหนลอง
ครับผม
หน่อย
เจ็ดตัวเดียวเลย
ครับผม
เลขสวยนะนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นเทวดามาบอก
ได้แค่สามตัวสองตัวเขาไม่บอก
สองตัวไม่บอก
สองตัว
ไม่ครับเขาให้ตัดเล่นครับผม
เขาเรียกว่าฝันข่อนสิแจ้งที่แม่นเด้อ
ครับผม
ฝันทอนสิแจ้ง
ตอนตีห้าเลยพอดีเลย
อืม
ตีห้าตรงเลยดูนาฬิกา
อ๋อ ดูนาฬิกาแล้วก็ตอนตีห้า
ครับผมนี้
สะดุ้งตื่นบ่อาจารย์โชค
ครับผม
หรือว่ามันเป็นแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นยังไงนี่นอนแบบ เหมือนหลับบ้างไม่หลับบ้างอย่างนี้บ่
ครับผม
โอ้
แต่ว่าฝันก็ไม่เชิง
อ๋อ
แต่ว่าไม่หลับก็ไม่เชิง
จะมาให้โชค
ครับผม
อ๋อโอ้ปกติอาจารย์โชคก็ไม่ค่อยบอกเลขนะเนาะ
ไม่ไม่ไม่
มีแต่ไป
จะนั่งเอา
ไปลงเอา
ไปลงเอา
แต่อันนี้ฝัน
ฝันแล้วก็ไปถอนของให้คนให้ชาวบ้านอย่างนี้บอก
ครับผม
ไปถอนแบบไหนอาจารย์โชค
ก็รักษาเหมือนแบบ เขมรนะที่เรียนมา
รักษาเหมือน
แล้ว
ผีเข้า
เขมร
ใช่
ปอบเข้าเงี้ยบอก
ใช่
ผีเข้าปอบเข้าไล่ออกได้
อืม
ครับได้ออกหมดครับ
หมด
ออกได้หมดครับ
อ๋อ ถอนได้หมด
ครับผม
เอาเกิดว่ามีคนอยากไปถอนนี่เฮ็ดจังได ไปถอนของ
มีเบอร์โทรครับผมถ้าว่าอยากมาหาถ้าว่า ของที่มองไม่เห็นถ้าว่าอยากรู้ว่าอะไรโดนของเข้าหรือเปล่ามาเช็คได้
อืม ไปร่ำเรียนมาจากเขมรบ่ฮะ
ครับผม
อ๋อไปร่ำเรียนมาจากเขมร เบอร์โทรตัวใดอาจารย์โชค
ศูนย์เก้าสองสามหนึ่งสองสองห้าสี่เก้า
อะไรนะ
ศูนย์เก้าสองสามหนึ่งสองสองห้าสี่เก้า
อ่ะผู้ใดอยากไปถอนของ
ฟัง ฟังบ่ทันเดี๋ยวเขียนให้เบิ้ง
ช้าๆค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ดูพร้อมตัวเลข
พร้อมตัวเลข
เดี๋ยวเขียนให้ดูลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่
ลงพิมพ์กำลังพิมพ์ ความฝันครั้งแรก
ครับผม
เทวดา
ครับ
เออเนี่ยพี่จะได้อันเนี้ย
เอาฝันครั้งแรกนะคะเอฟ
เอาเราความฝันอีกบางคนมาไม่ทันก็เพิ่งเข้า
ซี
เทเทวดาลอยมายังไงครับลอยแบบ
มา เอา
ลอยลอยมาจากฟ้าครับแล้วก็ลงมาที่สำนัก
เยี่ยมไหมค่ะ
โอ
แล้วที่เขาเข้ามากระซิบบอกว่าเจ็ดห้าหนึ่ง
้
อืม
อันนี้ไม่เคยฝันเลยนะครั้งแรกเลย
อืม
ส่วนมากจะครับผมส่วนมากจะไปลงเอา
บอกแค่นั้น อืมส่วนมากอาจารย์โชคนี่จะไปทำพิธี
อืม
ครับผม
ตามสถานที่ต่างๆเนาะ
ครับ
ไปลงเอาตัวเลข
มาลงตัวเลขแล้วก็ไป
แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ไม่เคยบอกตัวเลขเลย
ไม่เคยไม่เคย
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ครับผม
ครับ
อาจารย์โชคฝัน
อันนี้ฝันครั้งแรก
ฝันแล้วก็มาเล่าสู่ฟัง
ครับ
ครับผม
อ่า อ่ะลงพิมพ์
ลงพิมพ์พิมพ์เสร็จหรือยังครับ
พิมพ์เสร็จหรือยังครับ เอฟ ซี รอดูตัวเลขอยู่
อืม
เป็นความฝันของอาจารย์โชคนะคะ
ใส่ใส่เบอร์โทรอาจารย์โชคให้ด้วย
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
อ่ะ
อันนี้ไม่เคย
ฝันแล้วก็สะดุ้ง
เผื่อ
ฝัน
ตื่น
ฝันเลยนะ
เธอแรกฝัน
เลยเนาะ
ครับผม
แววเคิงรับเคิงตื่น
ฝันแล้วก็ตื่นเลย
กึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะ
อ๋อ
อืม
เผื่อใครอยากจะ มา
สะเดาะเคราะห์
ถอนของหรือว่าสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ถอนของหรือว่าจะมาปรึกษาเรื่อง
อืม
อาจารย์เอาช้าๆหน่อยอาจารย์เบอร์โทร
เหมือนรู้สึกว่าตัวเองโดนของหรือยัง
อ่ะ
เออเออ
ไงใช่ไหม
อืม
ครับ
มี
ใช่
ผม
ญาติที่รู้สึกว่าเป็น
ครับหรือว่าจะมาอาบน้ำมนต์ก็ได้ได้หมด
โดนของโดนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อาจารย์โชคนี่สักด้วยไหมครับ
สักครับผม
อ๋อสักด้วยเนาะ
สักด้วยอาจารย์โชคนี่เพิ่งไปบวชบวชเพิ่งสึกมาไปบวชอยู่แถวชายแดนเขมร
สักเกี่ยวกับ สักเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตา
อืม
เมตตาโชคลาภคงกระพัน
เมตตามหานิยม
ครับผม
ค่ะ
สักได้หมดเนาะ
ครับผม
อืม
เสน่ห์เมตตา
อ่ะเดี๋ยวบอกบอก
เบอร์
โชค
เบอร์โทร
เบอร์
อีก
ลาภนะคะ
เบอร์โทรใหม่นะครับ
ทีครับอาจารย์
เอฟซีเมตตามหานิยมนะคะ
อาจารย์ เอาช้าๆหน่อยครับ
เอฟซีแต่ว่าวันนี้
เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
นะคะ
อ่า
ศูนย์
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสอง
สามหนึ่ง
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 สองสอง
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 ห้าสี่เก้า
ในนี่เขาลงตัว
ห้าสี่เก้านะคะ
ห้า
นี่
เอฟซี
สี่เก้า
อ่ะ
ครับผม
นี่จะเป็นเบอร์โทรนะคะ
อ่ะโอเค
ถ้าอยู่ตามบ้านถ้ามีของมีอะไรในบ้านนี่อาจารย์โชคก็ไปถอนที่บ้านได้
ของอาจารย์โชคนะคะ เอฟซี
ครับผมเชิญไปได้ครับผม
อืมก็โทรติดต่ออาจารย์โชคก็แล้วกันเนาะ
อืม
ในในส่วนถอนของหรือว่าจะ
ครับผม
ลงนะหรืออะไรนี่อาจารย์โชคก็ทำได้
ทำได้หมดครับ
ครับ
ลงนะลงสาลิกา
ถึงจะ ถึงจะเป็นอาจารย์หนุ่มแต่ว่าร่ำเรียนมาหลายปี
ครับผม
อืม
ไปอยู่กับอาจารย์ที่ว่ามีชื่อเสียงอาจารย์
เขมร
ส่งไปแล้ว
เขมร
ครับผม
หลายๆที่เนาะก็
ครับ
ร่ำเรียนวิชามา
ไม่เห็นไม่ไม่เห็นเด้งเลย
อ่ะ เอาโชว์ยังตัวเลข
โชว์โชว์ตัวเลขโชว์ตัวเลข
เอาโชว์ตัวเลขก่อนพร้อมเบอร์โทรอาจารย์โชคอ่ะ
อืมโอ้ตัดให้พร้อมเลย
ตัวเดียวเม็ดเดียวใช่ไหม
เออ
เออตัดให้พร้อมเลย
นี่เขา
เม็ดเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ลงพิมพ์นี่ตัดลง
เม็ดเดียวตัดให้พร้อมอาจารย์โชคบอกอะไรนะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งแต่ลงพิมพ์ไปพิมพ์มาให้แล้ว มีเจ็ดห้ามีเจ็ดหนึ่งมีห้าหนึ่ง
อืม
เออ
แค่บอกแค่เจ็ดห้าหนึ่งทำไมมันมีเจ็ดห้ากับห้าหนึ่ง
เขาตัดมา
ตัดให้เรียบร้อย
ตัดให้สองตัว
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ตัดเดี๋ยวไม่ตัดให้อีกไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเถาเบิ่งบ่ฮู้เรื่องบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วไม่ตัดเดี๋ยวจะบอกว่า
พอเลขออกแล้วเป็นยังไง
ถ้าหวยมา ออกมาถูก เดี๋ยวบอกว่า โอ้ยไม่ไม่ได้ตัดเนาะ
เออ
ตัดให้เลย
ลืมตัด
ให้เลย
นะ
เออ
เหมือนสายลับอิสราเอลนั่นแหละห้าเก้าสองโอ้ยข่อยลืมตัดสองตัว
เนี่ยนั่นแหละนี่ด้านบนก็เป็นเบอร์โทรอาจารย์โชคนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า สี่ เก้า
ครับผม
อาจารย์หันมาฟังนี้นะครับ
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับ
อาจารย์โชค
เรียกนิมิต
เพื่อเขาเนี่ยบ่เห็นบอกอีกเทื่อนึงอาจารย์โชค เลขความนิมิตฝัน
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ครับผม
เม็ดเดียวหางเดียว
ทางนี้น้ำนะคะอาจารย์
เทวดาลอยมาบอกใช่ไหม
ครับผม
พูดสิอาจารย์โชค มีใครลอยมาบอกยังไง
มีเทวดาลอยมาบอก
อ๋อ
ลงที่สำนักเลย
บอก
ลงบนเลยมากระซิบข้างหูเลย
อ๋อ
ตอนนี้เขาบอกว่าเจ็ดห้าหนึ่ง
อืม
นอนกลึงหลับกลึงตื่นแล้วตื่นแล้วก็นอนอีก
เพิ่นได้บอกว่าซื้อเอาเด้อยังจังสี่เพิ่นได้บอกบ่
ไม่ได้บอกครับผม
บอกแต่ว่าเจ็ดห้าหนึ่งอย่างเดียว
ครับผม
ไม่ฝันเห็นตัวเลข
ไม่รู้อะไรเจ็ดห้าหนึ่ง
ไม่รู้บอกอะไรเนาะ
แต่มากระซิบเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ไปอ๋อ
บอกเสร็จก็ไปขึ้นไป
อ๋อ
ถือว่าให้โชคลาภครั้งแรกเกี่ยวกับความฝัน
ครับ
ครั้งแรกมักจะแม่น แล้วก็ฝันตอนที่สว่างนํ
ครับผม
จะสว่าง
ตอนตีห้าดูนาฬิกาตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะเลย
ครับ
ตีห้าอย่าลืมศูนย์
อ่ะสุดท้ายนี่ให้อาจารย์โชคถืออีกเทื่อนึงเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งทั้งท้ายแล้ว
โชคอีกบ่ ดูดูไม่ทันสิว่า
ดูบ่ทันสิว่าอีกอ่ะขอ
อีกรอบหนึ่งอ่ะ
อีกรอบหนึ่งเจ็ดหาหนึ่ง
แคปหน้าจอนะคะสำหรับตัว
แล้วก็ เจ็ดหา
เลข
เจ็ดหนึ่งหาหนึ่ง
ครับผม
อ่ะขอบคุณอาจารย์โชคครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์
ห้าเจ็ด
เป็นแนวทางความฝันนะครับ
เด้อนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า สี่ เก้า อาจารย์โชคฝันนะคะวันนี้
ใครจะสักก็มาสักกับอาจารย์โชคได้นะครับ เป็นอาจารย์สักด้วยนะครับ
สักด้วย
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่ะพอแล้วครับตัวเลข
คลิปสั่นบ่
โอเคอ้า
โอเคครับขอบคุณอาจารย์โชคครับ
ว อ่ะขอบคุณครับอาจารย์โชคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ